พัชชิเป็นไดโนเสาร์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่ตัวใหญ่มาก ร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เราพบวินิโมเคอร์เซอร์ภูน้อยเอนซิส เจ้าเปียกแห่งยุคจูราสสิกตอนปลาย ตัวโตขึ้นมาอีกนิดคือซิตาโกซอรัส สัตยารากิ เป็นไดโนเสาร์กลุ่มเซราทอปเซียน ซึ่งอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้ว ในยุคนี้เรายังพบไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิด อีกัวโนดอนสามสายพันธุ์ สยามโอดอน นิ่มงามมิ ราชสีมาซอรัส สุรนารีเอ และเจ้าซิริฮอนาโคราเทนซิส เหล่าอีกัวโนดอนเป็นไดโนเสาร์กินพืช มักจะอยู่กันเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัย แต่ก็ไม่พ้นสายตาของนักล่า สยามแรปเตอร์ สุวัติถึงจะตัวเล็กกว่า แต่มันก็ทำหน้าที่สำเร็จ